ทำไมเช้านี้ไม่ขึ้นไปรับหมามีอะคะ หมามีลงมาช้าเหรอคะเลยไม่ขึ้นไปรับแล้วเหรอคะ หรือว่าหนูขึ้นไปรับแบ็คใหญ่มาแล้วใช่ไหม วันนี้แบ็คใหญ่ออกไปประชุมเช้าเนาะ6 โมงเช้าเนาะ ตอนนี้ด้วยทำอะไรอยู่คะ เราจีทำอะไรอยู่คะ นอนหลับค่ะมามีนอนหลับข้างใต้นี้ค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ เขาก่อสร้างเนาะเสียงดังเนาะ ยังไม่ได้เลิกยกไปข้างบนสักทีหนึ่ง <laughs> อันนี้มันหนักนะคะ เดี๋ยวต้องยกซน2คนน่ะ เดี๋ยวต้องให้รอให้ ใครมาก่อน
นะคะ เอาวันนี้เหรอ เอาวันนี้ค่ะมามี <laughs> มีเด็กมาร้องถามอยากกินอันนี้หรือเปล่าใช่นะคะ โอ้อยากกินทั้งคู่เลยอย่ามามีเทให้ค่ะ เขาตัดหญ้าเขาตัดหญ้านะ อืม ค่ะ เอ้าคนร้องไม่ได้กิน ฮะ อ้วนเขากินไปก่อนแล้วนั่นน่ะเจ้าอ้วนน่ะ บาวจี๊ดหนัก 3.2 นะคะ แล้วแบล็กจี๊ดหนัก 3.6 ค่ะ แต่ดูตัวเหมือนบาวจี๊ดเขาจะใหญ่กว่าเนาะ คือโครงเขาใหญ่กว่าค่ะ แต่ว่า ตัวเขาไม่แน่นเท่าแบล็กจี๊ดนะคะ แบล็กจี๊ดเห็นอย่างเงี้ยอุ้มหนักนะคะ คือเป็นดูตัวเล็กๆดูผอมแต่แบบ พอจับแล้วตุ๊บตับค่ะ ซ่อนรูป ระหว่างที่นุ่นแบบเก็บชั้นหนังสืออยู่นะคะ นี่มาเล่นกันเองค่ะ เก่งมาก เล่นกันเอง ชอบนะคะ อันเนี้ย ตอนแรกวิ่งกันไปวิ่งกันมานะคะ แบบว่าวิ่งกันเร็ว แล้วก็ขนฟูด้วย แต่พอบอกว่าต้องวิ่งเบาๆหน่อยเขาก็ <laughs> มานั่งอยู่ตรงนี้กันค่ะ ก็คือแบบ เช็ดชั้นนะคะ ก็เลยแบบรื้อของออกมาเลยแล้วกัน แล้วก็ค่อยๆทยอยเช็ด ตอนนี้คือของกองอยู่บนโต๊ะเต็มไปหมด เดี๋ยวจะมีเลือกทิ้งบ้างนะคะ ถ้าอันไหนของตัวเองคือทิ้งได้เลย แต่ถ้าอันไหนเป็นของอรรถกิจเดี๋ยวต้องให้เขามาเลือกอีกทีนึงค่ะ อยู่ดีๆก็เหมือนฝนจะตกเลยนะคะ แต่พอดีเลยช่างสมศักดิ์ที่เป็นช่างทำสวนเขามาบ้านตรงข้ามพอดีเลยออกไปถามเขานะคะ ว่าให้มาช่วยดึงวัชพืชเล็กๆน้อยๆได้หรือเปล่า เพราะว่ายังไม่ต้องตัดอะไรเยอะนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจริงๆคิวเขายาวมาก แต่ว่ามันทำนิดเดียวเดี๋ยวเขาแวะมาทำให้เย็นพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แบบท้องใหญ่แล้ว แบบว่าทำเองไม่ได้เลยนะคะ ได้แค่รดน้ำ ถ้าจะให้ก้มแบบดึงวัชพืชเล็กๆ คือดึงไม่ไหวค่ะ ก็เลยไม่เอาดีกว่า อย่าให้เขามาดึงให้ เพราะว่าแม่บ้านเขาจะไม่ได้ยุ่งกับสวนอยู่แล้วนะคะ เขาจะมาทำแค่ความสะอาดบ้าน เราก็ไม่อยากใช้เขาทำนอกเหนือจากที่แบบว่าเขาอุตส่าห์มาทำให้เนาะ <laughs> ใช่ไหมคะ อันนี้คือเห็นนุ่นออกไปข้างนอกคิดว่าตัวเองจะได้ออกด้วย เพราะว่ามันเริ่มเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยเดินมา มีฟังผลเขากำลังโหวตกันอยู่เลยตอนนี้ จิ๊ดจิ๊ดก็อยากรู้เนาะคะ ขึ้นมานั่งด้วยค่ะมามี พูดใส่มามีเนาะ ตื่นแล้วก็มาขี้อ้อนนะคะ อีกคนหนึ่งหลับอยู่ใต้โต๊ะ ใช่ไหมคะ ขี้อ้อนไหมคะคนเนี้ย ขี้อ้อนนะคะ เอาไปมุดอะไรมาเนี่ย หน้าติดขนนู่นนี่ เอาตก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  เฮ้ย เด็กเล็กของมามี เด็กเล็ก เด็กเล็กน่ารัก มามีรู้หนูอยากกินแมวเลียใช่ไหม ตอนเช้าอะ เห็นซองเข้าใจผิด คิดว่าเป็นแมวเลีย แล้วพอไม่ใช่ก็งอนเชอะเชอะ เรื่องมากที่สุดเลย เดี๋ยวนี้ ใครเล่นเด็กหญิงเรื่องมากคะ อันนี้คือเขาหลับเกือบทั้งวันเลยนะคะ ตอนนุ่นจัดของอยู่ แต่ว่าเด็กหญิงแบ็กจีค่ะ นุ่นเดินไปไหนมาไหน เก็บชั้นเก็บอะไรก็คือเดินตามนะคะ อันนี้เขาหลับค่ะ พอจะเสร็จแล้วถึงเพิ่งตื่นนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะคะ พักก่อน เอานู่นนี่ออกมาเช็ดรื้อทุกอย่าง เลยช้าหน่อยเนาะ ช่วงเช้านะคะ ถ้าเกิดว่านุ่นแบบไม่ให้เวลาเขาก็จะมาลองๆค่ะ นุ่นไปทำนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงบ่ายเขาก็จะไปหลับของเขานะคะ เรื่องมากสุดๆอะเนาะ ดูหน้า <laughs> นุ่นเอาแบบ AirPods นุ่นมาทำความสะอาดนะคะ เป็นรุ่นเก่าแล้วอะ แต่ว่านุ่นชอบใช้อันนี้นะคะ มันไม่ได้เป็น noise cancellation แต่ว่าใช้ดีค่ะ ก็เอามาเช็ดๆอะไรอย่างนี้นะคะ มีอุปกรณ์เช็ดด้วย อันนี้ของอัฐกิจแอบจิกมา แล้วก็นี่ค่ะ เขาคงงงว่า เอ๊ะ ทำอะไรมานั่งดู ก็เลยแบบว่า อ่ะ ให้ดมๆนิดนึง เพราะว่าเขาจะอยากรู้นะคะ ว่ามันคืออะไร แต่ว่าไม่ได้มาวุ่นวายค่ะ ให้ดมเขาก็แบบพอใจละ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะมามี แบ็กจี๊ดก็เหมือนกันนะคะ ถ้านุ่นทำอะไรอยู่เราเห็นเขาแบบจ้องเยอะๆ นุ่นก็จะให้เขาลองดมดูค่ะ เขาจะได้แบบหายสงสัย วันนี้ลูกสาวเขาไม่ช่วยออกไปทำสวนนะคะ เขาหลับค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันมีเปิดแอร์ให้ค่ะ ปกตินุ่นจะไม่ค่อยเปิดแอร์ห้องโซฟาตอนกลางวันนะคะ แต่วันนี้เก็บนู่นนี่ก็เลยโอเคเปิดแอร์ ถ้าเป็นห้องแอร์เขาจะแบบนอนยาว นอนหลับปุ๋ยอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนไม่รู้เวลานะคะ ว่าจริงๆแบบควรออกไปเที่ยวเล่นได้ แล้วมามีบอกว่าอะไรคะ เล็บไม่กางนะคะ เวลานอนเนี่ย หุบเล็บค่ะ ใช่ไหมคะ บาวจี๊ด อิง บาวจี๊ดต้องหุบเล็บนะคะ กลับเข้ามาบ้านนะคะ ได้เวลาค่ะ เดี๋ยวมาปอกแอปเปิลนะคะ มีดคู่ใจ มีดไม้ <laughs> มีสนิมนะบางจุดด้วยเหรอนี่ ชอบมากนะคะ มีดคู่นี้มันไม่ค่อยคมแล้ว แต่ว่ามันปอกอะไรอย่างเงี้ย มันจับถนัดมือดีค่ะ ผู้ช่วยเราเหมือนเดิมค่ะ หลับปุ๋ย ผู้ช่วยมามี ผู้ช่วยหลับปุ๋ย เดี๋ยวแบ็คใหญ่จะถึงบ้านแล้วค่ะ แบ็คใหญ่ไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำค่ะ แต่มามีไม่ค่อยอยากกินก็เลยบอกว่าไม่ต้องซื้อมา เขาก็เลยทานไปเลยนะคะ ใช่ไหมคะ ดูห้องแอร์ค่ะ หลับปุ๋ยค่ะมามี อย่ายุ่งนะคะ